เอ้ยครับความรู้สึกหลังเกมครับวันนี้ก็ Premierleague จบไปแล้วไปเยือน AstonVilla วันนี้แมนยูก็ บุกไปเสมอ AstonVilla 2-2 นะ โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเซ็งว่ะ เอาจริงเราดูบอลสนุกได้แค่กี่นาทีได้ ประมาณ30นาทีได้มั้ง นะ วันนี้เราก็ได้2ประตูจากบูโน่นะตอนแรกนึกว่าแบบ ประมาณ30นาทีแรกอะ วันนี้คือแบบ เล่นดีนะความรู้สึกเรารู้สึกว่า มันมีการเล่นที่แบบมันแตกต่างเพราะว่าเราเริ่มรู้สึกได้แล้วว่ามันจัดแผนลงไปเนี่ย line up ตอนที่ถ่ายทอดสดก็ขึ้นนะว่าเล่น 4-2-3-1 นะวันนี้ ดูรายชื่อ11ตัวจริงก่อนแล้วกัน วันนี้11ตัวจริงก็เอาจริงๆก็ ในระบบของลังดิกเราก็เห็นแล้วมันก็เวียนเวียนอะ rotation เพราะว่าเราก็ยังไม่เห็น11ตัวจริงแบบชัดๆอาจจะด้วยแบบนักเตะเจ็บบ้างอะไรบ้างแล้วก็ลองแผนนู่นนี่นั่น วันนี้ในประตูก็ยังเป็นเดวิดดีเกอานะแล้วก็คู่เซนเตอร์วันนี้ก็จะเป็น วารานกับลินเดเลิฟแล้วก็แบ็กวันนี้ก็จะเป็น ดาโลใช่ไหมกับอาเล็กเตเลสใช่ไหมแล้วก็คู่มิดฟิลด์ก็จะเป็นมาติดเฟสเกมลุกวันนี้บูโน่ก็จะเป็นกองกลางตัวลุกละทางซ้ายก็จะเป็นแอนโทนีอิลังกาทางขวาก็จะเป็นเมสันกินวูดนะแล้วก็หน้าเป้าก็จะเป็นอินสันคาวานี่ วันนี้ก็ยังไม่มีชื่อของคริสเตียโนโรนัลโดเนาะ วันนี้ตอนแรกเกมเปิดมาแรกๆอ่ะ ช่วงประมาณ30นาทีแรกเราเห็นได้เลยว่าเกมเราออกริมเส้นแบ็กซ้ายแบ็กขวาเกมบุกอยู่ทางฝั่งซ้ายเยอะมากเลยบอลขึ้นที่เตเลสคนเดียวเยอะมากเลย แล้วก็จนที่นาทีที่6ใช่ไหมเราได้ประตูขึ้นนำจากบูโน่ยิงไกลแล้วก็มาร์ติเนสนะรับบอลกระชอกออกมาแล้วก็ ไม่ใช่กระชอกออกมาเลยรับบอล กระชอกดิ้นเข้าประตูไป นำตั้งแต่นาทีที่6โหคือแบบแล้วหลังจากนั้นเราก็ยังบุกต่อเนื่องใช่ไหม กดดันได้คอนกดดันบุกหาจังหวะบุกมีจังหวะที่แบบ คือเราครองเกมบุกเลยอ่ะในครึ่งชั่วโมงแรกอ่ะเอาจริงนะครึ่งชั่วโมงแรกได้อ่ะเราครองเกมบุกเลย แต่ในจังหวะสวนหลายๆครั้งก็ยังมีจังหวะที่เราเกือบโดนลูกเตะมุมอะไรเงี้ยแล้วก็ดาวิดดีกาก็ช่วยเซฟไว้อีกแล้ว ทีละคนเลยแล้วกันวันนี้ ความรู้สึกโดยรวมวันนี้ก็คือแบบแม่งเซ็งอ่ะคือควรจะชนะวันนี้คือเอาจริงๆเรารู้สึกได้แล้วว่าวันนี้แม่งชนะอยู่แล้วอ่ะแล้วเราดูบอลกันเอาจริงๆเราสนุกเรามีความสุขอยู่ครึ่งแรกเราดีๆอยู่มาแล้วอ่ะจนนำช่วงครึ่งหลังเนี่ยเราเล่นไปสักพักเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าจริงๆไม่ใช่แค่ครึ่งหลังเว้ยตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วผ่านไปครึ่งชั่วโมงใช่ไหมพอนาทีที่30กว่าเป็นต้นไปอ่ะ เฮียเราไม่ค่อยได้บุกละบอลมาอยู่ที่ AstonVilla เฉยเลยแล้วก็ AstonVilla ก็บุกอยู่อย่างนั้นแหละจนจบครึ่งแรกไปอ่ะโอเคพอเริ่มครึ่งหลังมาเว้ย AstonVilla แม่งก็บุกต่อแล้วก็ครองเกมบุกกลายเป็นเรารอสวนอ่ะแต่ว่าโอเคมีโชคมีจังหวะจังหวะนั้นจังหวะขยันของเฟสอ่ะที่ AstonVilla ทำเกมกันขึ้นมาแล้วก็บอลลั่นใช่ไหมจนเฟสเข้าไปตัดบอลได้แล้วก็จ่ายให้บูโน่อ่ะวันนี้จ่ายอีกแล้ว แล้วก็ยิงนำ 2-0 ลูกเกมในครึ่งหลังอ่ะที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้บุกเว้ยแต่ว่าเราฉวยจังหวะจากความผิดพลาดของ AstonVilla แล้วเรายิงได้ 2-0 นะ คิดว่ายังไงเกมวันนี้มันเป็นของเราอ่ะเราชนะอยู่แล้วอ่ะเรา ฟินดูอยู่โอ้ยเหี้ยครึ่งแรกเล่นดีครึ่งหลังมีดวงแล้วก็จังหวะที่จะโดนยิง DKR ช่วยเซฟไว้ ช่วยกันสกัดได้ตามสไตล์แต่ว่าเราก็ช่วยกันสกัดแม่งข้างหลังก็คือแบบ ไม่เราเล่นข้างหลังกันเรามีความรู้สึกว่าเกมรับเราไม่ดี แต่หลังจากที่เรานำ 2-0 เราก็เห็นแล้วว่าตลอดครึ่งหลัง AstonVilla บุกใส่เราตลอดเลยหาจังหวะยิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เล่นเกมรับได้กันไม่ค่อยดีอ่ะแบ็คทั้งสองข้างจากที่เราบุกกดดันกลายเป็นเราถูกบุกแล้วหลุดตำแหน่งเว้ยเรายังเล่นเรายังขึ้นสูงอยู่แต่ว่าแบบพอโดนสวนมาแม่งมันผิดพลาดกันหมดอ่ะ แล้วในที่สุดเราก็โดนยิงลูกแรกจากลูกครอสอีกแล้วใช่ไหมเปิดจากฝั่งของดาโลไหมวะลูกแรกหรือลูกสองอะ เปิดจาก ลูกแรกแหละเปิดเข้าไปจากด้านข้างอ่ะแล้วก็บอลไปถึงคูดินโญ่ใช่ไหมยิง เนี่ยคือลูกนั้นคือแบบเอาอีกละคือเราอ่ะชอบถูกยิงลูกที่แบบเปิดจากทางด้านข้างอ่ะ แล้วก็ยิงใช่ไหม ไม่ใช่ไหมลูกแรกเหมือนกับต่อบอลกันขึ้นไปหรือเปล่าแล้วก็ยิงลูกที่คูตินโญ่ยิงมันลูกสองใช่ป่ะ แต่ว่า ลูกแรกมันคือลูกที่ ไทรอนมิงเลี้ยงฝ่าเฟสไปไหมที่เฟสแม่งอยู่ดีๆแม่งก็นั่งลงไปอ่ะแล้วก็เลี้ยงผ่าแล้วก็ ตัดเข้าในจ่ายแล้วก็ยิงไหม แต่ลูกที่สองก็คือคอจากทางข้างเข้าไปแล้วก็เป็นคูตินโญ่ยิงใช่ไหมคือเราถูกยิงง่ายๆจากการเปิดจากด้านข้างเข้าไปแล้วยิงอ่ะโดยที่เราตัดบอลไม่ได้ ลูกสองมันเห็น การเล่นเกมรับของเราที่แบบเราสกัดบอลกันไม่เด็ดขาดอ่ะจริงๆแต่ลูกแรกละคือเขาบุกมาตรงๆง่ายๆตรงกลางอ่ะแล้วแต่สุดท้ายก็คือสกัดบอลกันไม่ได้อ่ะเขาจะต่อบอลกันใช่ไหมต่อบอลกันแล้วก็ปล่อยให้ได้จังหวะแล้วก็ยิงเข้าไปอ่ะ เหี้ยแล้วจนลูกสองอ่ะโดนสวนกลับมาอีกแล้วแล้วก็ จากริมเส้นเปิดเข้ามายิงง่ายๆ เหี้ยแล้วก็สกัดกันไม่ได้อ่ะจังหวะนั้นวารานก็เข้าไม่ถึงบอลใช่ไหมดาโลก็เหมือนจะแบบ เหมือนตำแหน่งมันอยู่ไม่ค่อยดีที่จะเล่นเกมรับอ่ะวิ่งกลับมาหมดอ่ะทั้งมาติดดาโลวาราน คือเสียกันไปหมดอ่ะ เราเห็นแล้วว่าลูกเกมเราช่วงครึ่งหลังเราตันอ่ะ มันก็ไม่ยอมเปลี่ยนตัวอะไรเลยเว้ยไม่ยอมเปลี่ยน คือวันนี้ อ่ะพูดทีละคนแล้วกันจะได้แบบนึกกันออกใช่ไหมคือวันนี้อ่ะคู่เซนเตอร์จริงๆก็ DKR ก่อน DKR วันนี้ก็คือเซฟปกติแหละ ส่วนคู่เซนเตอร์วันนี้ความรู้สึกจริงๆมันมีความผิดพลาดน้อยนะแล้วก็มีลินเดเลิฟอาจจะมีบางจังหวะบ้างที่แบบเตะบอลหรือว่ามีบางจังหวะที่มันดูแบบ เหมือนกับจะพลาดอะแต่ว่ามันก็ยังแก้ตัวกันได้แต่จังหวะถูกยิงสุดท้ายก็วารานก็เข้าไม่ถึงบอลใช่ไหม ส่วนดาโลกับเตเลสในช่วงครึ่งแรกที่เล่นดีอะเกมเล็กว่ะเกมลุกแม่งดีทั้งคู่นะก็เกมบุกได้จังหวะเปิดเล่นทำชิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่พอสุดท้ายต้องมาเล่นเกมรับอะเล่นเกมรับไม่ได้เลยจนถูกยิงส่วนคู่มิดฟิลด์วันนี้ทั้งเฟสทั้งมาติดนะ เอาจริงๆเหมือนเดิมเลยผมรู้สึกว่ามันตัดเกมตรงกลางไม่ได้เลย เฟสก็แบบวิ่งไล่อย่างเดียวดักบอลไม่ได้มาติดก็ช่วยตัดบอลไม่ได้ ในช่วงครึ่งแรกเรายังมีความรู้สึกว่าเราบุกเล่นเกมรุกมาติดกับเฟสมันช่วยในเกมรุกได้ไงมีจังหวะที่เฟสเปิดไปให้อีลังก้าหม่งด้วยนะคล้ายๆตอนที่เปิดให้ทอมหม่งเกมที่แล้วอ่ะแต่เกมนี้ก็โอเคสุดท้ายแล้วก็มิดฟิลด์ก็ทำอะไรไม่ได้ ส่วนบูโน่วันนี้กลับมาเล่นดีอีกแล้ว ช่วยประสานเชื่อมเกมนะมีลงไปเล่นเกมรับอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายพอช่วงที่เราโดนบุกอ่ะบูโน่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกัน ขนาดเกมหายไปนะอยู่ดีๆอ่ะมาเก็บตกใช่ไหมยิงลูกยิงจากเฟสได้ ก็ยัง มีส่วนร่วมในเกมรุกได้จนในที่สุดอ่ะแต่ว่าพอเราตอนที่เราโดนบุกอ่ะกลายเป็นบูโน่ก็หายไปเหมือนกัน ส่วนริมเส้นทั้งสองฝั่งวันนี้เอาอีลังกาก่อนแล้วกันอีลังกานี่ตั้งแต่เกมที่แล้วนะที่ผมบอกว่าแบบพอลงมาแล้วมันดูจี๊ดอ่ะมันดูแบบกล้าเล่นลงมาแล้วก็กล้าเล่นเหมือนแรดฟอร์ดสมัยแรกๆเลยแม่งกลัวชิบหายสุดท้ายอีลังกาจะกลายเป็นเหมือนแรดฟอร์ดในปัจจุบันอ่ะ ขอให้แบบ การตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยแต่อีลังกาเรามีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยพยายามที่จะยิงนะ มีความรู้สึกที่ได้บอลอาจจะเกรงใจรุ่นพี่อยู่ด้วยหรือเปล่า ได้บอลบุกเข้าไปเกมส่วนใหญ่จะมีความรู้สึกเขาจะจ่ายมากกว่า จังหวะหากระโดดมงอะไรที่แบบโอเคเลยดูว่าแบบ มีพัฒนาการที่ดีแน่แต่ตอนที่เกมตันๆก็มีความรู้สึกนะคือสุดท้ายมันจะเปลี่ยนก็จริงนั่นแหละแต่ว่า พอนาทีที่สัก70อะไรอย่างนี้แล้ว60กว่าแล้วน่าจะเปลี่ยนก่อนที่เราจะถูกยิงตอนนั้นอ่ะ น่าจะเปลี่ยนซานโชหรือว่าเปลี่ยนลินการ์ดอะไรได้แล้วอ่ะก็ยังเปลี่ยนช้าอยู่นะเพราะเกมมันตันมานานแล้วครึ่งหลัง แล้วก็มาถึงกรีนวูดวันนี้ก็ คือโดยรวมเราก็มีความรู้สึกได้ว่ากรีนวูดมันพยายามที่จะยิงน้อยลงแต่มันก็มีบ้างแหละแต่ว่าวันนี้ก็มีผลดีหน่อยว่าได้คอนบ้างอะไรเงี้ยไม่ได้แบบจังหวะไม่น่ายิงมึงก็ยิงกลายเป็นจังหวะยิงวันนี้ก็ทำได้ไม่แย่นะแล้วก็จังหวะที่จ่ายอะไรอย่างนี้ก็หลายจังหวะก็ทำได้ดี ก็เสียดายเหมือนกันที่แบบคือไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงครึ่งหลังอ่ะส่วนกองหน้าวันนี้ เอดิสันคาวานี่ก็เหมือนเกมที่แล้วเลยลงมาวิ่งมาราธอน มีความรู้สึกว่าส่วนร่วมกับเกมของคาวานี่มันน้อยมากเลยอ่ะ คือการวิ่ง press ของคาวานี่เรามีความรู้สึกว่าเหมือนคาวานี่แม่ง press อยู่คนเดียวอ่ะแล้วที่เหลือมันดูแบบ คือก่อนหน้าที่จะดูเกมนี้เราดูเกมเชลซีกับแมนซิตี้ใช่ไหมเชลซีทำเกมบุกเราเห็นแมนซิตี้เข้า3คนเลยแล้วก็โรดี้เป็นตัวแบบคอยดักบอลสุดท้ายอ่ะแล้วเขาก็แล้วแมนซิตี้แม่งแย่งบอลจากเชลซีกลับมาได้เร็วมากอ่ะมีความรู้สึกว่า มันต่างชั้นกันมากเลยวะ ดูแมนซิตี้กับเชลซีหรือในการแก้ pressing ของแมนซิตี้ของเชลซีอ่ะเวลาเชลซีแบบ กำลังโดนแมนซิตี้ press มันก็มีหลายๆจังหวะนะที่ช่วยกัน press จนแก้ออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นกองกลางของทีมที่อยู่หัวตารางอ่ะที่เล่นดีกันอยู่ตอนนี้อ่ะเขาแก้ press เขามีวิธีการ press บอลเพื่อแย่งวิธีการแก้ press เมื่อถูก press อะไรอย่างเงี้ยเขาทำได้มันดีกว่าเรามากเลยอ่ะเรานี่แย่งบอลกันไม่ได้เลยขณะนี้เจอ AstonVilla หรือตอนนี้เจอทีมอะไรก็ตามอ่ะเราแย่งบอลไม่ได้กองกลางกว่าจะตัดบอลได้ช่วงครึ่งแรกเราเห็นนะมาติดบูโน่เข้าบอลเร็วเพื่อที่จะตัดบอลตั้งแต่แดนบนตั้งแต่ตรงกลางสนามอ่ะโอเคแต่พอช่วงครึ่งหลังกลับมาเป็นเหมือนเดิมว่าเราตัดบอลไม่ได้เลยเราเฟสวิ่งไล่ มาติดก็วิ่งตามแย่งบอลไม่ได้จนสุดท้ายโดนเลี้ยงแหวกเข้าไปยิงตรงกลางทั้งที่เรามี ตัวอยู่ตรงกลางนั้นเยอะอ่ะ เขาแหวกเข้ามายิงตรงกลางอ่ะ มันเล่นเหี้ยอะไรกันคือแบบไม่เข้าใจเลยว่าแบบปล่อยให้เขาเลี้ยงจนต่อบอลแล้วก็ไปยิงในกรอบเขตโทษอ่ะโดยที่ตัดบอลไม่ได้เลยตัวของนักเตะแมนยูไม่สามารถไปแบบ ไปชิดดักตัวของนักเตะ AstonVilla ในกรอบเขตโทษได้เลยอ่ะคืองงมากลูกนั้นอยู่ดีๆก็ต่อบอลเลี้ยงผ่านเป๊ปต่อบอลเข้าไปจ่ายแล้วก็ยิงอ่ะลูกแรกอ่ะ แต่ลูกที่2ก็โอเคว่าโมเมนตัมมันมาแล้วเพราะ AstonVilla มันนวดมาตั้งครึ่งหลังแล้ว จนสุดท้ายถูกยิงตอนนั้นก็คือลุ้นอย่างเดียวเลยว่าไอ้เหี้ยอย่าแพ้นะเว้ยนำ 2-0 นะ ส่วนวันนี้ตัวสำรองครับก็มีซานโชลงมาแทนอีลังกาใช่ไหมนาทีที่78แล้วก็มี ลินการ์ดนาทีที่89ละ89มีลินการ์ดลงมาแทนกินวูดแล้วก็เดอะเบคลงมาแทนบูโน่ ความรู้สึกผมตอนนั้น นาทีที่70กว่า ซานโชมันต้องโดนเปลี่ยนลงมาแทนอีลังกาอยู่แล้วแหละแต่กลายเป็นพอซานโชลงมามันไม่ได้ช่วยอะไรมากเลยช่วยอะไรไม่ได้เลยแล้วเกมหยุดเยอะ ไม่ได้บุกไม่ได้สวนกลับเซตเกมก็เสียบอลกันเองง่ายกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยในช่วงครึ่งหลังในช่วงครึ่งหลังนะ แล้วก็ลินการ์ดกับเดอะเบคก็กว่าจะได้ลงมาก็คือช่วยอะไรไม่ได้ละมันเวลามันน้อยไปละก็ช่วงทดเวลาก็มีนักเตะ AstonVilla เจ็บแม่งก็ โอ้โหทดตั้ง4นาทีนึกว่าจะได้ลุ้นสุดท้ายเจ็บหมดไม่ได้ทำอะไรเลย เหมือนทดเวลาไม่มีอ่ะ ส่วนลูกคอนอะไรวันนี้ก็คือจริงๆวันนี้เราได้คอนเยอะนะแต่เราก็ฉวยโอกาสอะไรจากลูกคอนหรือว่า ฟรีคิกอะไรได้ยังดีไม่พอ ถึงลูกแรกมันจังหวะต่อเนื่องอะไรจากลูกคอนใช่ไหมบูโน่ เลนสั้นแล้วก็เข้าไปยิง นั่นแหละ คือกลายเป็นสุดท้ายวันนี้จากที่เรานำ 2-0 แล้วเราควรที่จะชนะอยู่แล้วอ่ะ แม่งเหมือนแพ้เลยเหี้ยโดน2ลูก โอ้ย แล้วตอนนี้คือแบบสถานการณ์คือแบบมันแย่แล้วนะเพราะมันก็20เกมละ20เกมตอนนี้เรามี32คะแนนใช่ไหมแล้วก็แมนซิตี้56แชมป์ไม่เหี้ยไม่ต้องหวังละตอนนี้ถ้ามาดูในโซนของ top 4นะก็คือ มีเวสต์แฮมใช่ไหม21นัด37แต้มแล้วก็มีอาร์เซนอล20นัด35แต้มจริงๆตอนนี้เราแข่งกับอาร์เซนอลเท่ากันอยู่เราตามอาร์เซนอล3แต้ม แล้วก็ตาม เวสต์แฮม5แต้มแต่ว่าเราแข่งน้อยกว่าเวสต์แฮมนัดนึง ก็คือเรายังอยู่ที่7คือยังห่างไกลอ่ะยิงยังเหนื่อยอ่ะแม่งจะเล่นจะติด top 4ในสถานการณ์อย่างเงี้ยคือไม่ต้องไปดูฟอร์มทีมชาวบ้านเลยของพวกเรากันเองเนี่ย จากตอนแรกเรา อยู่ดีๆมึงก็ไปเปลี่ยนระบบใช่ไหมไปเล่น 4-2-2-2 เราหวังว่าเราจะได้เห็นอะไรนะ Gegenpressing สุดท้ายเราไม่ได้เห็นเว้ยไม่รู้ทำไม ไม่รู้ว่ามันเล่นยากจนเราไม่สามารถเล่นได้จนเลิกเล่นสุดท้ายเกมนี้กลับมาเล่น 4-2-3-1 กลับมาเล่น 4-2-3-1 ละก็ไม่ได้เห็นความแตกต่างกับ 4-2-3-1 ที่เคยเล่นมาตอนที่โซชาหรือว่าคาริคุม เพราะว่า ตอนที่เล่น 4-2-3-1 ในเกมกับคริสตัลพาเลซใช่ไหมแล้วก็เรามีการ press แดนบนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเกมกับคริสตัลพาเลซอ่ะเรา press เยอะกว่าปกติแต่ว่าเกมรับก็ยังเหี้ยอยู่ใช่ไหมแต่ว่าเราก็เฉือนเอาชนะไปได้ 1-0 แต่สุดท้ายเกมเนี้ยกลับมาเล่น 4-2-3-1 อาจจะ ลังนิกอาจจะต้องเห็นแล้วแหละว่า 4-2-3-1 อ่ะมันทำให้บรูโน่อ่ะมีส่วนร่วมกับเกมรุกแล้วมันทำให้บรูโน่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดออกมาเว้ยเกมรุกโอเคแล้วแต่ว่าอยู่ดีๆพอเราต้องมาเล่นเกมรับอ่ะแล้วเราเสียการครอบครองบอลไปเราไม่สามารถเปลี่ยนโมเมนตัมกลับมาเล่นเกมรุกได้เว้ย ส่วนเกมรับเราก็ยังดีไม่พอวันนี้โดน2ลูกในเกมที่เราควรชนะ แม่ง เซ็งชิบหายนึกว่าจะแบบจบแบบมีความสุข happy ending นะครับวันนี้ ก็ประมาณนี้นะความรู้สึกหลังเกมแมนยู AstonVilla นะเกมที่แล้วโอ้โหแม่งเฉือนชนะไปเอฟเอคัพเกมนี้กลับมาเล่นใน Premierleague เห็นไหมเกมไม่ง่ายเจอกับ AstonVilla โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะความรู้สึกหลังเกมยังไงก็ฝาก Subscribe ช่อง fanfromhome ด้วยแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook fanfromhome ด้วยแล้วกันนะครับครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้าโอเคขอบคุณครับ